สุดทั้งสายพระเครื่อง แรงทั้งสายมู ต้องพระผงกระดูกผี วัดโพธิ์กรุงเทพ เมื่อพูดถึงพระผงกระดูกผี จริงๆแล้วไม่ได้มีความน่ากลัวอย่างที่บางคนคิดนะครับ ทุกอย่างอยู่ภายใต้ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ร่วมกับจิตและวิชาจากครูบาอาจารย์ล้วนๆเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นพระผงกระดูกผีขรัวตาหนูวัดโพธิ์ด้วย ถือว่าเป็นพระเครื่องดีผ่านพิธีมาแล้วแน่นอนครับ จากที่เคยเช็คผ่านมือและผ่านตาสี่มีนามา พระผงกระดูกผีมีหลากเนื้อและหลายพิมพ์มากๆ ล้อพิมพ์ไว้ก็หลายวัด บันทึกและประวัติการสร้างก็ไม่ละเอียดนัก ทำให้พระพิมพ์ที่แปลกตามากๆ อาจจะสูญหายไปจากระบบได้ พระผงกระดูกผีขรัวตาหนูหรืออาจารย์หนูวัดโพธิ์ เราจะว่ากันที่การสร้างในช่วงสงครามอินโดจีน คือช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆ ตามประวัตินะครับ หรือว่ากันที่อายุพระประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของซีมีนาครับ คลิปนี้เราจะมาเช็คพระผงกระดูกผีพิมพ์พระปิดตา ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสายนี้ไปด้วยกันนะครับ ปัญหาที่สี่มีนาพบตอนที่เริ่มศึกษาพระผงกระดูกผีวัดโพก็คือพิมพ์เยอะมากๆ ทั้งพิมพ์สมเด็จ พิมพ์วัดสามปื้ม พิมพ์ขุนแผนหรือพิมพ์พระพุทธชินราชก็มีครับ และยังมีพิมพ์แปลกๆอีกมากมาย แล้วจะแยกด้วยอะไรเท่าที่ประเมินนะครับ พระพิมพ์ปิดตาถือว่าเป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของสายนี้ จึงได้ลองใช้ธรรมชาติของพระปิดตาเป็นจุดตั้งต้น แต่สิ่งที่พบก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นพิมพ์พระปิดตาเองก็ตาม ก็ยังมีหลายเนื้อหลายวรรณะและหลายโทนสีพอสมควรเลยครับ อย่างเช่นสีเหลืองขาวหรือว่าเทา ซึ่งก็อาจจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ สิ่งที่พอจะใช้แยกได้ก็คือความหลากหลายของมวลสารโดยเฉพาะในกลุ่มแร่และว่าน รวมกับความซับซ้อนของคราบแปลกๆ และชิ้นมวลสารลักษณะแปลกตา ทั้งหมดไม่มีอะไรตายตัวครับ เพราะว่าพระแต่ละองค์อาจจะเห็นได้ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดต้องอยู่ร่วมกับเนื้อพระที่ผ่านอายุมาแล้วประมาณ แปดสิบ กว่าปี ซึ่งความหลากหลายของมวลสารและเนื้อของสายนี้ ฟังดูแล้วแทบไม่ต่างอะไรกับความหลากหลายของแม่พิมพ์ที่ใช้สร้างเลยครับ จากการที่พยายามรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับประวัติของขรัวตาหนูหรืออาจารย์หนูวัดโพ รวมถึงประวัติการสร้างพระผงกระดูกผีนั้นมีไม่มากครับ ส่วนใหญ่จะก๊อปแปะกันมา ซึ่งสิ่งที่เราจะพบเหมือนหรือคล้ายกันก็คือ ส่วนผสมมวลสารที่ใช้ในพิธีการสร้างพระผงกระดูกผีนั้นค่อนข้างซับซ้อน มีว่านหลายชนิดเป็นส่วนประกอบ มีบางชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นว่านอาถรรพ์หรือวัตถุอาถรรพ์ก็มีครับ บางข้อมูลยังบอกว่าถ้าเป็นพระที่สร้างท้ายๆ หรือขรัวตาหนูท่านไม่ได้สร้าง อาจจะไม่มีส่วนผสมของอัฐิกระดูกหรือว่านอาถรรพ์ก็เป็นไปได้ ซึ่งพระกลุ่มนี้เราคงต้องวิเคราะห์เป็นกรณีกรณีไปครับเรามาเช็คพระปิดตาองค์นี้ไปด้วยกันนะครับ คลินิกพระเครื่องสี่มีนาเปิดให้บริการทุกวันพุธ ใครที่มีข้อสงสัยพระในมือมาเช็คพระกับสี่มีนาไปด้วยกัน สอบถามและสำรองเวลาได้ทางไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ ว่าด้วยเรื่องของพุทธศิลป์ของพระองค์นี้เป็นพระทรงสี่เหลี่ยม ตรงกลางเป็นองค์พระศิลปะค่อนข้างแปลกตา เศียรกลมโต หัวไหล่กลมทั้งสองข้าง ข้อศอกอยู่บริเวณช่วงท้อง ยกมือขนาดใหญ่ขึ้นปิดตั้งแต่ช่วงเศียรจนถึงหน้าอก หัวเข่ากลมใหญ่ทั้งสองข้าง ระหว่างขาเห็นเป็นก้อนทรงกลม รอบองค์พระด้านหน้ามีเนื้อเกินรอบๆเป็นกรอบแม่พิมพ์ ด้านหลังเรียบ มีคราบตัวประสานเนื้อแห้งๆช้ำๆพอเห็นได้ และองค์พระค่อนข้างมีความหนาครับ เนื้อพระเป็นเนื้อผงผสมว่าน แร่ มวลสาร ตัวประสานเนื้อแล้วกดเป็นพิมพ์พระ สิ่งที่เราจะใช้พิจารณาก็คือการอยู่ของมวลสารที่หลากหลาย ตัวประสานเนื้อ และการออกซิไดซ์ของเนื้อพระที่ผ่านอายุมาแล้วประมาณ แปดสิบ กว่าปี เรามาเช็คเนื้อพระกันต่อนะครับ เวลาที่เราเช็คเนื้อพระเก่าเหมือนเคยครับ เราจะหาความแห้งและนวลตากัน ทุกครั้งที่เช็คเนื้อพระเก่า เราจะหาการเปลี่ยนสภาพของเนื้อพระที่เกิดการออกซิไดซ์คลุมผิว สำหรับองค์นี้คือผ่านมาแล้ว แปดสิบ กว่าปีครับ เมื่อเกิดชั้นผิวคลุม องค์พระจะดูแห้งและนวลตาจากการตกผลึกและสะสมตัว มองไกลจะเห็นว่าองค์พระดูมีผิวแห้งๆคลุมไว้ เมื่อส่องใกล้ๆ เราจะเห็นความฉ่ำจากธรรมชาติใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น มีชั้นผิวคลุม เนื้อนวลฟู ดูลอยๆเบาๆเหมือนเป็นเปลือกผิวครับ ออกซิเดชันเป็นผลจากการทำงานขององค์พระกับความชื้นในอากาศที่เกิดจากอากาศรอบองค์พระมีการเปลี่ยนแปลงร้อนเย็นและเกิดความชื้น เมื่อความชื้นแห้งก็จะตกผลึกและทิ้งคราบเอาไว้ วนแบบนี้มาแล้ว แปดสิบ กว่าปี ถือว่าไม่น้อยนะครับ เนื้อพระจะยังดูเป็นเนื้อที่ไม่มีชั้นผิว หรือไม่มีการสะสมตัวไม่ได้ครับ ความแห้งนวลที่เกิดเป็นชั้นผิวนะครับ จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยช้าหรือเร็ว มีผลจากการสัมผัสกับความชื้นและอากาศที่เปลี่ยนแปลงรอบๆองค์พระ ก็คือการอยู่และการเก็บรักษานั่นเอง และจะแปรผันตามการผ่านอายุ ปัญหาส่วนมากที่เพื่อนๆถามมาว่าต้องมากหรือน้อยแค่ไหน จึงเป็นการตอบให้เฉพาะเจาะจงได้ยากมากครับ ในพระแต่ละองค์ เพราะว่าผ่านการอยู่และการเก็บมาต่างกัน เบื้องต้นเพื่อนๆดูให้เห็นว่ามีชั้นผิวที่มีความแห้งนวลและไม่เห็นความผิดปกติหรือเป็นพระถูกแต่งผิวมาก่อนครับ ไม่ว่าความแห้งนวลจะมากหรือน้อย ยังไงก็ตามไม่ควรจะเรียบตึง ลื่นมือ เหมือนไม่มีชั้นผิวเลย หรือไม่ก็พี่เพื่อนๆลองส่องแนวระนาบ แล้วดูการตกกระทบของแสงกับองค์พระ เพื่อสังเกตการคลุมผิวก็ได้ครับ ธรรมชาติถัดมาเราจะมาเช็คความเหี่ยวของเนื้อพระกันครับ ประเมินเบื้องต้นจากการสร้าง การกดพิมพ์พระเป็นการผสมปั้นแล้วกดด้วยมือ ไม่ได้กดปาดหลังให้เรียบและไม่ได้ใช้เครื่องกดเหมือนพระสมัยใหม่ เนื้อพระจึงไม่ได้แน่นตึงมากครับ บวกกับธรรมชาติผิวสะสมตัว แปดสิบ กว่าปีที่ต้องมีอยู่บนเนื้อพระ ผิวพระจึงเรียบตึงไปทั้งหมดไม่ได้ ไม่ได้ด้วยปัจจัยการสร้างและปัจจัยการผ่านอายุนั่นเองครับ และเท่าที่เคยตรวจพระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ที่ผ่านมือมาทั้งหมด องค์นี้ถือว่าความเหี่ยวของเนื้อพระชัดมากๆ ผิวดูเปราะๆฟูๆ แต่สำหรับพระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ที่เช็คผ่านนะครับ ดูแล้วเรียบตึงกว่าองค์นี้ เหี่ยวน้อยกว่านี้มีพบบ่อยอยู่เหมือนกันครับ ต้องเช็คธรรมชาติโดยรวมประกอบกัน แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเรียบตึงลื่นมือมันเงา ก็ต้องระวังไว้ก่อนครับ ธรรมชาติถัดมาเราจะมาเช็คความหลากหลายกันนะครับ คำถามที่เพื่อนๆหลายคนที่ถามมาว่าพระต้องเก่าแค่ไหนถึงจะเกิดออกไซด์ คำตอบก็คือตั้งแต่การสร้างองค์พระเสร็จแล้วสัมผัสกับอากาศและความชื้นเลยครับ เพียงแต่ว่าการจะเห็นได้ชัดนั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับอายุแล้ว ยังมีเรื่องของการสร้างส่วนผสม การอยู่และการเก็บรักษาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้ย้ำกันอีกทีนึง แต่สิ่งที่เราพอจะใช้พิจารณาและยืนยันการผ่านอายุของวัตถุ หรือว่าพระเครื่องที่เป็นวัตถุผสมได้ สิ่งสำคัญก็คือความหลากหลายนั่นเองครับ ส่วนผสมที่ต่างกันเมื่อผ่านเวลาก็จะเกิดการเปลี่ยนสภาพที่ต่างกัน บางจุดซีดลง บางจุดสึกกร่อน บางจุดย่อยสลายหรือเกิดออกซิไดซ์คลุมผิวไว้ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน แต่ต่างชนิดและต่างรูปแบบ แต่ทั้งหมดแล้วอยู่ร่วมกันเกิดเป็นความหลากหลาย และต้องไม่มีจุดที่ผิดธรรมชาติหรือแต่งมาด้วยนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ไม่ว่าใครจะศึกษาพระเครื่องด้วยหลักการไหนก็ตาม สี่มีนาเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงตอบได้ว่าความหลากหลายและดูมีมิติย่อมมีเหตุผลกว่าเนื้อตึงๆ พิมพ์คมๆ ธรรมชาติทางด้านหน้าด้านหลังดูแบนๆ หรือมีธรรมชาติเท่าๆกันไปทั้งหมดแน่นอนถูกไหมครับ ความหลากหลายเป็นธรรมชาติที่สำคัญที่แสดงถึงการผ่านอายุ เพราะว่าวัตถุที่มีส่วนผสมหลากหลาย เมื่อผ่านเวลาก็ต้องเกิดการเปลี่ยนสภาพที่หลากหลายเช่นกัน หาความเข้มอ่อนสูงต่ำและหนาบางที่ไล่ระดับกันอยู่บนองค์พระให้เจอนะครับ พิจารณาทั่วทั้งองค์พระโดยรวมและทั้งในจุดเล็กๆ ซอกลึกๆ หาการสะสมตัว คราบตัวประสานเนื้อแห้งๆ ซีดๆ ช้ำๆ หาการย่อยสลายเสื่อมตัวของมวลสารประเภทว่าน และหาความหลากหลายในจุดเล็กๆเหล่านั้นให้เจอครับ เรามาเช็คมวลสารกันครับ จากที่สี่มีนาเคยเช็คมา พระผงกระดูกผีวัดโพมีมวลสารหลากหลาย และบางอย่างค่อนข้างแปลกตาทีเดียว แต่เวลาที่เพื่อนๆเช็คพระในมือตัวเอง อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญกว่ามีมวลสารอะไรบ้าง ก็คือมีอย่างไรครับ แล้วถ้าถามว่าไม่มีมวลสารเลยจะได้ไหม สำหรับสี่มีนาแล้วถือหลักว่าพระเครื่องโดยเฉพาะพระเก่าแทบทั้งหมดจะมีมวลสารครับ และมวลสารที่พบในพระองค์นี้เราจะเช็คการอยู่ไปด้วยกันนะครับ แร่ในกลุ่มซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้วพบค่อนข้างมากกระจายอยู่ทั่วๆครับ แร่สีดำผิวเรียบๆ มวลสารสีส้มอมแดงสีคล้ายๆอิฐ และมวลสารสีแดงอมน้ำตาล พบมวลสารลักษณะคล้ายว่านที่มีการย่อยสลายตัว และพบคราบผสมผงสีดำอยู่เป็นกลุ่มๆดูฟูๆเห็นได้ทั่วองค์พระสี่มีนาไม่ทราบว่าคือมวลสารอะไรนะครับ ยังพบมวลสารที่ระบุประเภทไม่ได้อีกหลายอย่างเพื่อนๆลองดูไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับดูการอยู่กับเนื้อพระอย่างกลมกลืนสีไม่ควรจะสดจนเกินไปดูหลุมยุบจากการย่อยสลายตัวของมวลสารประเภทว่านดูการสะสมตัวในร่องและในหลุมดูการผสานกับเนื้อพระและตัวประสานเนื้อแห้งๆนวลๆช้ำๆไม่นับสีไม่นับเม็ดมวลสารที่ทั้งที่อยู่บนเนื้อและอยู่ด้านในก็มีนะครับพระทุกองค์เห็นมวลสารได้ ไม่เหมือนกันเหมือนตั้งใจมานะครับ ไม่ว่าจะพบมวลสารอะไรบ้างบนองค์พระ มีอะไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สำคัญที่สิ่งที่มีอยู่ มีอยู่อย่างไรแค่นั้นเองครับ อาจจะฟังดูยากนิดนึง ถ้าเป็นพระผงกระดูกผีพิมพ์ต่างหรือพิมพ์แปลก พิจารณาการเปลี่ยนสภาพตามอายุ และดูการอยู่ของมวลสารอย่างไรก็ตามนะครับ เท่าที่เคยเช็คมา พระผงกระดูกผีไม่ได้มีการสร้างครั้งเดียวและวาระเดียวแน่นอนครับ และส่วนผสมมวลสารในแต่ละวาระแต่ละครั้งก็ยังมีความแตกต่างกันได้พอสมควรครับ เวลาที่เพื่อนๆเช็คพระในมือนะครับ เราไม่ได้จะเช็คเพื่อให้แท้ แต่เราจะพิจารณาสิ่งที่เห็นตามความเป็นจริง แล้วค่อยๆเช็คธรรมชาติไปทีละจุด ปัญหาของการเช็คพระในมือก็คือการตั้งธงเอาไว้ก่อนว่าแท้แน่เพราะชื่อคน แท้เลยด้วยตำนานที่เขาเล่ามา หรือด้วยการเปิดรูปเทียบพิมพ์ แล้วดูว่าพระในมือตรงกับของคนนั้นคนนี้เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าใครจะบอกว่าลูกหน้าเหมือนแม่ แต่ไม่เคยเห็นหน้าแม่หรือว่าแม่พิมพ์นั่นเอง ก็คงต้องบอกว่าถ้าไม่ยัดก็ปั่นไหมครับ แล้วถ้าใครจะหาพระแท้ไว้ใช้พุทธคุณ ยังไงก็หนีไม่พ้นการสร้างที่ต้องเป็นไปตามยุค และธรรมชาติตามอายุที่อยู่บนองค์พระในมือของพี่ๆเพื่อนๆเท่านั้นเองครับ ไม่ว่าจะอดีต ปัจจุบัน และโดยเฉพาะอนาคตจะหนีจากสองข้อนี้ไม่ได้นะครับ ขอฝากคลินิกพระเครื่องสี่มีนาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีผิดเนื้อ ไม่มีผิดพิมพ์ ไม่มีเก๊เก่าหรือไม่นิยม เก๊หรือแท้ดูที่ศิลปะ การสร้างและการเปลี่ยนสภาพตามอายุ แวะมาเช็คพระในมือไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่สนับสนุนและทักทายกันมาตลอด ขอบคุณมากๆครับใครกดไลค์ขอให้ได้พระดี ใครกดติดตามขอให้มีพระสวย ใครกดแบ่งปันขอให้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ